ดักรีวิวสวัสดีค่ะ น่าจะเบลอนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแหวนจะชัด วันนี้เป็นรีวิวแหวนรุ่นที่ลูกค้าขอดูกันเข้ามาเยอะค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ว่าที่เจ้าสาวทั้งหลาย นิยมสั่งไปใช้ในงานกันมากๆๆๆๆๆเลยนะคะ ทั้งถ่ายพรีเวดดิ้ง ทั้งวางพานตอนเป็นเข้าพิธีมั่นวิธีพิธีแต่งงานนะคะ รุ่นนี้รหัสสินค้า RG หนึ่งเจ็ดสองหก ค่ะเพชรยอด หนึ่งกะรัตนะคะ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ตัวเรือนผลิตจากเงินแท้ชุบด้วยโรเดียมนะคะ ส่วนเพชรที่ใช้จะเป็นเพชรสังเคราะห์ค่ะ ไม่ใช่เพชรแท้ แต่ว่าแสงเหลี่ยมเงาต่างๆ พยายามที่จะทำให้เหมือนมีความสวยงามใกล้เคียงเพชรแท้นะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ประหยัดแล้วก็ใช้ทดแทนได้ในงานพิธีต่างๆ รวมถึงใส่เพื่อความสวยงามได้ในราคาประหยัดค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ดีไซน์ด้านข้างของกระเป๋าจะสังเกตว่าจะยกชูสูงขึ้น ซึ่งทรงนี้จะเป็นทรงคลาสสิกนะคะ ซึ่งทรงคลาสสิกจะทำให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้บ่อยๆ ใส่ได้ตลอดค่ะ ยังไงก็ไม่เอา ส่วนบ่าข้างนะคะจะเดินเพชร แล้วก็ จะมีการจิกแหลมจะหลดตรงเพชรยอด ดีไซน์ประมาณนี้ค่ะ จะทำให้ตัวเรือนดูไม่เตอะนะคะ มีความพริ้วอยู่ในขณะที่เพชรยอดยังคงความหรูที่หนึ่งกะรัตค่ะ ตัวแหวนรุ่นนี้ใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆค่ะ ใส่ในงานสำคัญสำคัญ ใส่ออกงาน ใส่ทำงาน ใส่ในชีวิตประจำวันก็สวยหรูค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ใส่เข้านิ้วนะคะ ว่าหน้าตาออกมาประมาณไหนค่ะ เข้านิ้วแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เพชรยอดหนึ่งกะรัตค่ะ จะสังเกตเห็นความเหี่ยวของนิ้วนะคะ เนื่องจากว่ากล้องที่ใช้เป็นกล้องแบบซูเปอร์ซูมค่ะ พรีชีพมาก นี่นะคะ หนึ่งกะรัตก็จะเห็นเลยว่าชัดๆเลยค่ะ พอเราใส่หนึ่งกะรัตปุ๊บมันจะมีความหรูหราอลังการขึ้นมาในบัดดล ส่วนความชูยกช่อของกระเป๋า มันก็จะประมาณนี้ค่ะ ทำให้แหวนรุ่นนี้เวลาใส่เนี่ยสวยทุกมุมจริงๆค่ะ มีทั้งความเรียบแล้วก็ความหรู RG หนึ่งเจ็ดสองหก ค่ะ ราคา สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สวยด้วยประหยัดด้วยใส่ได้ทุกงานค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ชอบทองแท้ ทองขาวแท้หรือโรสโกแท้ สามารถสั่งได้นะคะ ซึ่งราคาก็จะสูงกว่าตัวเรือนเงินค่ะ โดยปกติเลยทองจะแพงกว่าเงินนะคะ แต่ว่าถ้าชอบจริงๆก็สั่งผลิตได้ ใช้เวลาผลิตประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการไม่เกินนี้ค่ะ สำหรับรีวิวรุ่นนี้ RG หนึ่งเจ็ดสองหก เรียบร้อยแล้ว ฝากติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นรุ่นไหน บ๊ายบายค่ะ